นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุโขปุญญัสสะอุจโย ติณบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา เป็นปกิณกะเทศนา อนุโมทนากุศลบุญญาราศีซึ่งพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นผู้ไม่ประมาท เห็นผลของการบำเพ็ญกองการกุศล มีการบูชาพระไหว้พระ รักษาศีล และบริจาคทานนี้ เป็นกุศล ที่จะเป็นอนุคามินีติดตามตนไปในสัมปรายภพภายภาคหน้า ตามหลักของพระพุทธศาสนา เป็นหลักของกรรม บุคคลจะได้ดีได้ชั่วได้สุขได้ทุกข์ประการใดนั้น เป็นไปตามอำนาจของกรรมที่ตกแต่ง บุคคลเกิดมาตลอดจนสกลกายไม่เหมือนกัน ก็เป็นไปตามอำนาจกรรมที่ตกแต่ง บุคคลจะมีรูปร่างสวยไม่สวยอายุยืนอายุสั้น โรคมากโรคน้อยเป็นไปตามอำนาจกรรม ที่ตนกระทำไว้ในชาติก่อนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราสั่งสมบุญกุศล อันเป็นความดีก็เป็นเครื่องตกแต่ง เราให้ได้รับความสุขความเจริญไปในสัมปรายภพภายภาคหน้า พุทธบริษัทได้ทำกิจในเบื้องต้น มีบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระ สมาทานศีล แล้วก็ ถวายทานแก่พระสงฆ์ การไหว้พระนี่ก็สำคัญเหมือนกัน ไหว้พระก็บอกว่าไหว้พระพุทธไปถูกทองคำ ไหว้พระธรรมไปถูกใบลาน ไหว้พระสงฆ์ไปถูกลูกหลาน นี่อันนี้ก็จะผลเหมือนกัน คือว่าไหว้พระพุทธไม่ถูกพระพุทธ ไหว้พระธรรมไม่ถูกพระธรรม ไหว้พระสงฆ์ไม่ถูกพระสงฆ์ เพราะอยู่ที่เจตนาการไหว้ของเรา พระพุทธรูปองค์นี้สวยงาม ปิดทองสวยอลาม เกิดความเลื่อมใสศรัทธากราบ นี่เรียกไปถูกทองคำไหว้พระพุทธไปถูกทองคำ ไปถูกโลหะไปถูกปูนถูกหิน ที่ก่อสร้าง เพราะเหตุอะไรจึงว่าไหว้พระทุพระพุทธไปถูกทองคำ เพราะใจเจตนาของเราไม่ได้นึกถึงพระพุทธ ที่จะไหว้ให้ถูกพระพุทธนั้นต้องนึกถึงพระพุทธเจ้า ผู้ประกอบไปด้วย พระ วิสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ พระกรุณาคุณ ในพระเจ้า มีพระ สันดานบริสุทธิ์บริสุทธิ์สิ้นจากกิเลสอาสวะนี่เป็นพระกรุณาคุณอ่าเป็นพระวิสุทธิคุณ เป็นผู้มีปัญญารู้หมด ทั้งในโลกทั้งสาม สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าจะไม่รู้ไม่มีนี่เดียวเป็นพระปัญญาคุณ พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็ทรงเทศนาแนะนำสั่งสอนประชาชนโดยลำดับ ตั้งแต่ตรัสรู้ใหม่ๆจนถึงเสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระปณิพพาน นี่เป็นพระกรุณาคุณ โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายให้รู้จักบาปบุญคุณโทษรู้จักประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ ที่ทางมรรคผลนฤพาน ให้พระพุทธให้พุทธบริษัทได้ประพฤติปฏิบัติ นี่เป็นพระกรุณาคุณ แปลว่าสงสารประชาชน อยากจะช่วย ให้พ้นจากทุกข์ความเดือดร้อนที่เรายังเวียนวนอยู่ในวัฏสงสารเนี่ย มีแต่ทุกข์ เกิดขึ้นแล้วก็มีแต่ทุกข์ เกิดขึ้นแล้วก็มีการแก่การเจ็บป่วยการตายการพลัดพราก อะไรต่างๆเกิดขึ้นที่ปาฐะการประกอบอาชีพการงานทะเลาะวิวาทศึกษาเล่าเรียนเป็นตัวทุกข์ทั้งนั้นนี่เกิดมาตามเพราะชาติความเกิด นี่เพราะฉะนั้นการไหว้พระพุทธ จึงเปล่งวาจาอรหังสัมมาสัมพุทโธ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการพระพุทธเจ้า อรหัง อรหังนี่ เป็นชื่อของพระพุทธเจ้า เรียกภาษาไทยว่าอรหันต์ หรือพระอริยสาวกที่สิ้นกิเลสก็เป็นพระอรหันต์ แปลว่าผู้ไกลจากกิเลส ดังข้าศึก ไกลห่างกัน กิเลสไม่เกิดขึ้นในพระพุทธเจ้า และพระอริยสาวกผู้ชั้นอรหันต์ สัมมาสัมพุทโธก็ตรัสรู้เองโดยชอบ นี่ก็นำอาพุทธังภควันตังข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการพระพุทธเจ้า เวลากราบให้นึกถึงว่า กราบพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปทุกๆพระองค์ ต้องนึกถึงพระ วิสุทธิคุณพระปัญญาคุณพระกรุณาคุณของพระพุทธเจ้าแล้วก็กราบ กราบอย่างนี้ถูกพระพุทธเจ้า ไม่ถูกอิฐไม่ถูกโลหะไม่ถูกทองคำ ไหว้พระธรรมก็เหมือนกัน ก็เราเห็นใบลานเห็นหนังสือก็ยกมือไหว้ ก็ไหว้พระธรรมไปถูกใบลาน ต้องนึกถึงพระธรรมเนี่ยพระธรรมเนี่ยเป็นนามธรรม ไม่มีตัวไม่มีตนเป็นคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใบลานก็เป็นวัตถุชนิดหนึ่ง สำหรับบรรจุโอวาทคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ จึงซึ่งเปล่งวาจาวัสวาคาโตภควตาธัมโมธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิข้าพเจ้านอบน้อมนมัสการพระธรรม นึกกราบพระธรรมก็นึกถึงพระธรรมว่าพระธรรมนี่เป็นนิยานิกธรรม นำบุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติให้ออกไปจากโลก ออกไปจากโลกก็พ้นทุกข์ เรียกเป็นโลกุตละพ้นจากโลกออกจากโลก พ้นทุกข์ ทั้งอยู่ในโลกนี้ยังมีทุกข์ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ มีทุกข์ ถ้าออกจากโลกนี้ก็หมดทุกข์ เรียกว่าเป็นโลกุตละพ้นจากโลก ไม่เกิดแก่เจ็บตายต่อไป คือพระนิพพาน โลกุตละมีชื่อของมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนี่เป็นโลกุตละ เป็นการออกจากโลก ก็ทำคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ พระเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว นำให้ผู้ประพฤติปฏิบัติได้ทั้งความสุขความเจริญรุ่งเรือง ในปัจจุบันและสัมปรายภพภายภาคหน้า นี่กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ไปถูกลูกหลาน พระสงฆ์ที่นี้ก็ไหวกันยาก เพราะไม่ค่อยจะเลื่อมใสกันทุกองค์ บางองค์ก็ประพฤติดีประพฤติไม่ดีกิริยามารยาทเลยไม่ค่อยจะเรียบร้อยไม่น่าไหว้น่ากราบ เลยก็ไปกันใหญ่ การนิมนต์พระทำบุญก็ต้องเลือก องค์นั้นประพฤติดีปฏิบัติชอบ จะได้บุญมากๆเลือกพระนี่ต้องการได้บุญมากๆองค์โน้นเก่งมีวิชาดีอะไรดีต่างๆ แต่ไม่ได้เพ่งถึงว่า เป็นพระสงฆ์ พระสงฆ์นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพุทธคุณว่าอนุตตโลปุญญเกตังโลกัสสะ พระสงฆ์เป็นนาบุญของโลกเป็นที่ทำบุญทำกุศล ต่างๆเป็นนาบุญ แต่พระสงฆ์ประพฤติดีปฏิบัติชอบก็เป็นนาบุญชนิดดี ผู้ทำบุญยกมือไหว้ก็ได้บุญมากทำบุญตักบาตรก็ได้บุญมากเพราะพระสงฆ์เป็นนาบุญ ถ้าพระสงฆ์ประพฤติย่อหย่อนลงมาก็ได้บุญน้อยลงมาโดยลำดับ ยิ่งประพฤติย่อหย่อนมาก ก็ได้บุญ ย่อได้บุญน้อยมากลงไป การทำบุญนี่แม้จะมีจิตเป็นกุศลนี่ ได้บุญไม่เหมือนกัน บริจาคแก่ใครแก่สัตว์สัตว์เดรัจฉานได้บุญทั้งนั้น แต่บุญไม่เหมือนกัน อย่างที่ท่านแสดงไว้ในมาลัย ทำบุญแก่สัตว์เดรัจฉานตายไปได้อานิสงส์ร้อย ได้อายุร้อยวันนะร้อยสุขะพละปฏิภาณร้อยอย่างละร้อยละร้อย ทำบุญแก่บุคคลที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมประพฤติทุจริต หากินสุทุจริต อย่างนี้ได้อานิสงส์พัน สูงขึ้นมากษัตริย์ แต่ว่าเป็นคนไม่มีศีลมีธรรมได้อานิสงส์พันไปในชาติหน้า จะมีอายุ วันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติสิ่งละพันละพัน อย่างกับพระมาลัยก็มีเรื่องว่า มีบริวารร้อย ทำบุญแก่คนไม่มีศีลมีธรรมมีตายไปจะเป็นเทวดาก็มีบริวารพันหนึ่ง ทำบุญแก่ท่านที่มีศีลมีธรรม เพียงศีลห้าถึงไตรสรณาคมนี่ได้อานิสงส์เป็นอสังไขยยังอปริมาณังมาก กำหนดนับไม่ได้ เป็นกัลยาณชนหากินเลี้ยงชอบด้วยสิทธิจริตธรรม นี่ได้บุญมากคนที่ประพฤติดีประพฤติชอบ ไม่กระทำบาป หากินโดยสุจริตธรรม ท่านแสดงว่ามีอานิสงส์มาก อานิสงส์หมื่นหนึ่ง สูงไปเยอะ ถ้าบุคคลผู้นั้นมีศีลห้า ก็ได้มากขึ้นไปอีก แล้วก็ถึงพระไตรสรณาคมเป็นสรณะมากขึ้นไปอีก ถ้าถือศีลแปดก็มากขึ้นไป ถือศีลสิบอานิสงส์ก็มากขึ้นไป เป็นสมณเณรมากขึ้นไป เป็นภิกษุบวชใหม่ก็มากขึ้นไปโดยลำดับ ถึงท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบมากก็ได้บุญมากขึ้นโดยลำดับ ได้เป็นพระโสดาก็มากขึ้นอีก สกิทาคาอนาคา จนถึงอรหันต์อานิสงส์มากขึ้นโดยลำดับ จนถึงพระพุทธเจ้า สูงสุดอานิสงส์ แต่ว่าพระเจ้าตรัสว่ายังเป็นปาฏิปุคลิตทานอยู่ ถ้าถวายเป็นสังฆทานแล้วก็ได้อานิสงส์มากกว่านั้นอีก คำว่าสังฆทานนี่ก็มีสองอย่าง ที่ท่านแสดงไว้สังฆทานในทางพระวินัยอย่าง ทางพระสูตรอย่าง ทางพระวินัยก็หมายว่าตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป เป็นสังฆทาน อย่างกับที่เราสวดศพมักจะนิมนต์พระสี่รูป เนี่ยต้องการให้เป็นสังฆทาน จะได้ได้บุญมากๆได้บุญแก่ผู้ตายมากจะได้อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตาย เอ่ยนิมนต์สี่รูปสี่รูปนานๆก็เป็นธรรมเนียม ว่านิมนต์พระสี่รูปแล้วก็ต้องสวดผี ถ้าพระสี่รูปเข้าบ้านแล้วก็ใจคอไม่สบาย คล้ายๆกับพระไม่แช่ง ในบ้านเรานี่ไม่ช้าใครต้องตายสักคน เลยเข้าใจผิดไป แต่ความจริงต้องการให้เป็นพระสงฆ์สี่รูปขึ้นไป นี่พระสงฆ์ ในทางพระวินัย พระสงฆ์ในทางพระสูตร นับตั้งแต่หนึ่งรูปสองรูปขึ้นไปที่รูปก็ตาม ในเรื่องในทางพระสูตรเนี่ยต้องทำใจด้วย ทำใจว่าเราจะทำบุญเนี่ยจะอุทิศ ถวายพระอริยะ จะทำบุญองค์เดียวก็เป็นสังฆทานสององค์สามองค์เป็นสังฆทานทั้งนั้น แต่ต้องทำจิตให้ สม่ำเสมอ ได้พระไม่ดีก็ไม่ยินร้ายได้พระดีก็ไม่ยินดีทำใจว่าเราจะถวาย เป็นอริยสงฆ์ อุทิศต่อพระอริยะทำจิตในเสมอ ถ้าได้พระไม่ดีมาไม่พอใจไม่สบายทำบุญทั้งคราวได้พระไม่ดีจิตตก เป็นปาติปุคลิตทานไป ได้พระที่ดีชอบอกชอบใจเป็นพระครูเป็นเจ้าคุณเป็นมหาบาเรียนดีใจ จิตตกไปอีกเหมือนกัน กลายเป็นปาติปุคลิตทานไป ต้องทำใจให้เสมอ จะได้พระศีลดีศีลขาดก็ตามตั้งใจถวายเป็นสังฆทาน อย่างนี้จึงจะเป็นสังฆทาน เหมือนเคยจับสลากพัดกันเคย ได้พระไม่ถูกใจ ถามว่าองค์ไหนแล้วนั่งหน้าง่ำเป็นหน้าม้าอยู่นะ <laughs> นี่ปนแล้วนี่ไม่เป็นสังฆทานซะแล้ว สลากพัด บางคนฉีกสลากซุกสลากมันทิ้งทิ้งใต้ถุนไปเลย บอกไม่มีสลากกับเขา แล้วก็ไปถวายพระที่ตนชอบใจ อย่างนี้ก็มี นี่อาตมาได้ประสบมากับตนเองในเรื่องนี้ แล้วก็นี่ไม่เป็นสังฆทานเป็นปาติปุคลิตทานแบบ ใจไม่เป็นกลาง จะทำใจให้เป็นกลางก็เหมือนกับ ท่านแสดงไว้ในคัมภีร์ มหาสมัยสูตร เศรษฐีถวาย สลากพัดทุกวันพระจับสลากกัน วันนี้ถูกองค์นั้นองค์นั้นก็มารับที่บ้าน พรุ่งนี้ถูกองค์นั้นองค์นั้นก็มารับเวียนกันอย่างเนี้ย วันหนึ่งถูกพระศีลขาด พอมาถึงตีนกระไดท่านเศรษฐีก็ลงล้างทงล้างเท้าเช็ดเท้าดี ให้นั่งอาสนะกราบไหว้ถวายสลากพัด ประเคนเสร็จสับพระก็ไป เวลาเย็นพระองค์นั้นมาอีก มาขอยืมจอบ เศรษฐีก็บอกจอบอยู่ใต้ถุนนั่นน่ะนิมนต์ไปเอาเถอะ พระบอกอาตมาเป็นพระไม่เข้าใต้ถุน เอาเท้าไปคีบมาแล้วก็โยนให้ ที่ทำกับพระขนาดนี้ ชาวบ้านเห็นกิริยาอาการของเศรษฐีเช่นนั้นเขาก็ถามเอ๊ะเศรษฐีนี่แปลก พระองค์นี้มารับสลากพัดเมื่อเช้านี้ กราบไหว้ล้างทงล้างเท้าเป็นนันดี ตอนเย็นนี่ทำพิรุธซะแล้วไปเอาเอาเท้าคีบจอบมาถวาย ท่านเศรษฐีก็ตอบว่าเมื่อเช้าเนี่ยเราเคารพทานของเรา เราถวายทานเป็นสังฆทาน เพื่อเคารพทานให้มีพลาอานิสงส์มาก ทำใจให้เป็นกุศล แต่พระองค์นี้ข้าพเจ้าไม่นับถือ ศีลขาดทดต่อกับชาวบ้านเขา นี่ใครทำบุญทำจิตทำใจได้อย่างท่านเศรษฐีแล้วก็เป็นสังฆทาน ทำใจให้สม่ำเสมอ แต่ว่าเราทำบุญนี่ถวายสังฆทานกันอะไรอะไรก็เจาะจงไม่เจาะจงก็ถวายสังฆทาน จะผิดไหมหากว่าจะมีถามพ่อเนี่ย ที่พระเจาะจงมาองค์วัดโน้นองค์วัดนี้องค์วัดนั้นต้องนิมนต์องค์นั้นวัดนั้นต้องนิมนต์องค์นี้ มันเป็นปาติปุคลิตทานมาแต่เดิมแล้ว แล้วก็ถวายเป็นสังฆทานนี่จะได้ไหม ถวายสังฆทานก็ไม่ผิด เพราะเจตนาเราเป็นสังฆทาน แต่เมื่อไม่ไม่เป็นสังฆทานก็เป็นปาติปุคลิตทาน แต่มาถึงถวายสังฆทานก็ไม่ผิด เมื่อผิดจากสังฆทานก็เป็นปาติปุคลิตทาน การถวายทานอย่างนั้นไม่เสียหาย บางคนก็ถวายเปลี่ยนแปลงคำถวายแต่เดิมจ้ะ ว่าไม่เป็นสังฆทานก็ต้องถวายอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็ตามความเห็นของบุคคลผู้จะถวายทาน ไม่ห้าม เนี่ยพุทธบริษัท ถวาย ไหว้พระไปถูกลูกหลาน เพราะใจไม่ได้นึกถึงพระอริยสงฆ์ จิตถวายรับเปล่งวาจาไหว้พระอรหังสัมมาสัมพุทธ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆเนี่ย ที่เราว่า ไหว้พระอริยสงฆ์ พระสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสุปฏิปันโนปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรง ญายะปฏิปันโนปฏิบัติเพื่อออก จากกิเลส สามีจิปฏิปันโนปฏิบัติชอบ พระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อจะออกจากโลก สังฆังนามามิข้าพเจ้านอบน้อมนมัสการพระสงฆ์ กราบก็ต้องนึกพระสงฆ์ว่าเป็นผู้สุปฏิบัติ อย่างนี้ก็เรียกถวายไหว้พระสงฆ์ถูกพระสงฆ์ ไม่ไปถูกลูกหลาน เพราะเราทำเจตนาเราให้ตรงต่อพระสงฆ์ แต่นี้เราทำเจตนาไม่ตรงต่อพระสงฆ์ ก็กลายเป็นปาติปุคลิตทานไป ถวายไหว้พระสงฆ์ไม่เป็นไหว้พระสงฆ์ เนี่ยอาตมาชี้แนว การไหว้พระ เพื่อให้ตรงตามจุด ของการไหว้พระถูกต้อง จะต้องทำใจเลย ทำใจนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็กราบ นึกถึงพระธรรมแล้วก็กราบนึกถึงพระสงฆ์เป็นสุปฏิบัติแล้วก็กราบ อย่างนี้ก็แล้วไหว้พระพุทธไม่ถูกทองคำไหว้พระพุทธถูกพระพุทธไหว้พระธรรมถูกพระธรรม ไหว้พระสงฆ์ถูกพระสงฆ์ นี่การไหว้พระ นี่เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน ไหว้พระต้องทำกิริยามารยาทให้สุภาพเรียบร้อย แล้วก็เรียกว่ามันกายประนามไมตรีประนามมโนประนาม กายประนาม นุ่งเรียบร้อยนุ่งห่มเรียบร้อยนั่งเรียบร้อย นี่ก็เรียกกายประนาม วจีประนามกายประนามและนอบน้อมด้วยกาย วจีประนามนอบน้อมด้วยวาจา เปล่งวาจา มโนมนามประนามนอบน้อมด้วยใจตั้งใจ ตั้งใจ นี่แค่พร้อมด้วย ทวารทั้งสามหรือพร้อมด้วยองค์สาม พร้อมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ การถวายทานอย่างที่ถวายกันนี่ก็ องค์สามเหมือนกัน พร้อมด้วยองค์สาม แปลว่านอกจากนี้ก็ยังเป็นสามัคคีกัน คนที่อยู่ห่างไกลไม่ได้ประเคนพระประเคนเจ้า ก็ได้เปล่งวาจาถวาย กายประนามนี่ประเคนกับไม้กับมือนี่เป็นกายประนาม เปล่งวาจาถวายเป็นวจีประนาม ใจตั้งใจนี่ก็เป็นมโนประนามนี่พร้อมด้วยองค์สาม การทำอะไรที่พร้อมด้วยองค์สามท่านแสดงว่ามีพลาอานิสงส์มาก แต่นี่บางคนก็นึกอยากให้ได้องค์สาม เขาทำงานทำการไปในไม่ใช่หน้าที่ที่ตนจะประเคน เขาไม่ได้เชื้อได้เชิญ ไปแย่งประเคนสมบ ประเคนองค์นี้ไม่พอยังขยับไปประเคนองค์โน้นอีกประเคนองค์โน้นแล้วก็ขยับไปประเคนองค์นี้ มีเยอะเหมือนกันอยากจะเอาบุญคนเดียว ไม่นึกถึงระเบียบของงานเขา เจ้าภาพเขานิมนต์แขกเหรื่อมาเขายังไม่ค่อยจะประเคนมาก เจ้าภาพก็ยังประเคนแต่องค์เดียวห่วงคนโน้นห่วงคนนี้ ให้ท่านผู้มีเกียรติที่มาให้สมเกียรติสมหน้าสมตาก็ให้เชิญให้เขาประเคนซะหน่อย <laughs> คนที่อยากได้บุญมากประเคนเรื่อย เขาไม่ได้เชิญก็เอา นี่เป็นที่ขาดมารยาท ขาดมารยาทแล้วก็น่าเกลียด เราต้องดูการดูโอกาส เอ๊ะไม่มีใครเข้ามาเอาเราเอา อย่างนี้ได้อย่างนี้ก็ดีไม่มีใครประเคนคนโน้นก็ไม่ประเคนคนนี้ก็ เห็นว่างๆเห็นจะไม่มีใครแน่ เจ้าภาพก็ไม่ได้ไปเชิญใครมากต่อไปอีกเราก็ประเคนแทน พอไปได้อย่างเนี้ย เพราะงั้นต้องระลึกถึงตัวด้วย เรามาในวงการเช่นนี้นะเหมาะไหมที่เราจะเข้าไปประเคน พระเพียงเก้าองค์แขกเหรื่อเต็มบ้าน มันเหมาะแก่ฐานะของเราที่เป็นญาติใกล้ชิดคุ้นเคยหรือเป็นใหญ่เป็นโตพอเหมาะที่เราจะเข้าไปไหม นึกถึงตัวเรา บางคนก็มีฐานะใหญ่โตก็ยังเอาเถอะเชิญเถอะเชิญเถอะ เขายังเกรงใจเจ้าภาพ อยากจะให้เจ้าภาพก็ทำกับไม้กับมือให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย นี่คนผู้รู้เขา ไม่จำเป็นเขาไม่ประเคน แต่ว่าเมื่อจำเป็นก็เข้าประเคน ไม่ประเคนเพราะอะไร เพราะต้องการให้เกียรติเจ้าภาพในตั้งทำใจทำบุญทำกุศลทั้งคราว จะได้ประเคนให้เต็มไม้เต็มมือ นี่เรื่องประเคนนี่ก็เรื่องสำคัญ เป็นเรื่องที่พุทธบริษัทจะต้องศึกษาเหมือนกัน อย่างอาตมาเคยเทศบ่อยๆ เรื่องทำบุญให้พ่อให้แม่ ตั้งใจนิมนต์พระเยอะแยะมาให้พ่อแม่ ทำบุญ พ่อแม่จะได้ประเคนสักองค์สององค์ ลูกแย่งประเคนหมด เนี่ยทำบุญให้พ่อแม่แต่ลูกแย่งประเคนหมด นึกถึงที่ว่า เป็นไงกันบ้าง เราตั้งใจทำบุญให้พ่อแม่ต้องให้พ่อแม่ประเคนให้เต็มไม้เต็มมือ เราหยิบส่งให้ หยิบส่งให้แล้วก็ให้เปลี่ยนประเคนหยิบส่งจนท่านเหมาะเต็มใจก็เอาละพอ พวกเจ้าพวกเองประเคนกัน เราก็กลูเอาละประเคน อย่างนี้เราก็สวย แล้วประเคนพระประเคนเจ้าเนี่ย ทายกก็เออก็เรียกเจ้าภาพประเคน พ่อแม่นั่งหัวโด ไม่มีใครเรียก ลูกก็ไม่เรียกพ่อแม่ประเคน บางทีประเคนแล้วเสร็จแล้วเอาแม่เอาหน่อยสิพ่อเอาหน่อยสิ นี่ขาดความเคารพผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เทวดาในบ้านของเรา เป็นพระอรหันต์ในบ้าน ต้องเชิญพ่อแม่นี่ประเคนเป็นองค์ที่หนึ่ง เชิญมานั่งนี่ประเคนองค์นี้เราก็อยากไปองค์ที่สองที่สาม แต่ว่าชาวบ้านเวลาทำบุญรู้สึกว่าเคร่งครัดมาก ไม่เคยดูเหนือดูใต้เอาอะไรเป็นอะไรก็ไม่เคยคิด พ่อแม่ไม่ได้คิดไม่ได้นึก ทายกเรียกไงก็เอาตามทายก ทายกบางท่านก็ยังว่าเนี่ย ไม่ค่อยสนใจถึงผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ นี่ก็เทศเลยเปลยเรื่อยไปนะ <laughs> แต่ว่าเทศทุกวันนี้ก็ตั้งใจให้ประโยชน์ แก่ญาติโยมที่ฟัง เป็นแนวทางปฏิบัติ โยมอาจจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยตามสมควรแก่การแนะนำ ตามประเพณีได้ประพฤติปฏิบัติกันมา ประเพณีไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็ทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อย จะได้ เป็นประเพณีอันดีนางงามของลูกเหลนหลานต่อไป อาตมาแสดงมา เป็นปกิณกเทศนา โดยสมควรแก่กาลเวลาแต่เพียงนี้ยุติพระธรรมเทศนาแต่เพียงนี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสปี